ดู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 ครับมันจะคลานไปไหนครับ นี่จับมันนะครับแค่นี้ก็ พอ หลังจากเอารถเกี่ยวขึ้นนะครับเราก็หา หาแนวกินครับ นี่ครับปูครับปู รถเกี่ยวจมครับเมื่อกี้ ก็ขึ้นเสร็จแล้วจมไม่มากครับ น้ำมันเยอะครับน้ำมันเยอะผมว่าหาดูปลาปลาช่อนอยู่ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีครับ พูดไทยไม่ถนัดครับพอพูดอีสานนะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้ปูมาแล้วสักตัววะ นี่แหละ สามสี่ตัวกับหอยไปย่างแก้มเหล่ามาแรง นะครับเดี๋ยว จะเดินดูเรื่อยๆครับ หาดู ปูดูอะไรต่อดีกว่าครับ มันจะได้สักตัวไหมครับปลา ตอนนี้ได้ ปลาช่อนตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปปล่อยครับมันตัวน้อยพอ กินไม่อิ่มดอก เดินหาปูหาหอยหาปลาต่อครับ โอ้ได้ ได้ยังไม่พอโอ้โอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว พี่มันหายไปใช่วะโอ้อยู่นี่อยู่นี่อือหืออือหือมันชอบ มันชอบกัดนิ้วผมครับ เดี๋ยวรอดูรถมาช่วงนี้ก่อนเพราะว่ามันมีน้ำครับ เรารองเท้านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะรถเกี่ยวมันจะเหยียบของผม โอ้ข้าวเต็มแล้วครับ ได้ไปแล้วสามอุ้มกว่าครับตอนนี้ อ่ะได้เวลาข้าวไปเทครับ เราก็จะทำการหาปูต่อครับตอนนี้ได้ห้าตัวแล้ว หาปูไปป่น เราก็ไม่ได้ซื้อกับข้าวนะครับเราก็ซื้อแต่เหล้านะครับ <laughs> นะครับเฮ้ย หอย นะครับ อยู่แบบนี้หอยก็เยอะครับแต่ว่ามันเสี่ยงที่จะเหยียบหอยนะครับ มันก็เจ็บ มาเดินหา ตามรอยพวกนี้ดีกว่าครับปู ไม่เห็นปลาเลยครับ เห็นแต่ปูครับ น่าจะมีปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยนะพอได้จับไปเนาะ มันพอป่นครับตอนนี้ก็อุ้ย หอยมันกินปูอ่ะอุ้ยดูดูครับหอยมันกินปู ตายแล้วอ่ะอ่ะ ดูครับ หืมหอยตัวแบบอวบอึมมาก อืมเนี่ยอ่ะให้มันกินครับมันเป็นวัฏจักรของมัน เดี๋ยวมันก็จะโดนเรากินอีกครั้งหนึ่งครับ ได้สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวจะหาอีกให้มันพอผลครับ โอ้ปลาช่อนโอ้ดูพี่น้องดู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 ครับอืมันจะคานไปไหนครับ นี่จับมันนะครับแค่นี้ก็ พอป่นนะครับ โอ้โหมีอีกแล้วนะครับไอ้วิ่งวิ่งวิ่งครับ ใส่ใส่ใส่ ใส่ กบมากัน เฮ้ย หนู เออ จากอยู่จากอยู่ กบมาสั่นครับ เออมันไปใส่แล้วมันมันจะรีใส่แล้วนี่ อืมอ่าแค่นี้ก็พอป่นได้ครับ อีกสักสองสามตัวนะครับเฮ้ย ทำไมมันตีงครับผมว่าถ้ามันตีงแบบนี้มันจะเป็นพวก พวกปูนะครับ เป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อน ที่ผมว่าเขาเห็นกบ แต่ผมไม่เห็นนะครับ ใช่แม่ เดี๋ยวผมเอาอะไรรองใส่ ปลาช่อนมันชอบโดดครับอ่ะรองไว้เดี๋ยวมันจะโดด หลุมนะครับเดี๋ยวมันก็จะมี เรื่อยๆครับปลา กบตัวง่ายดิแม่
ตัวใหญ่ได้ล่ะ
ผมไม่เห็นเลยแม่มันไปรีใส่
มันเขาอยู่แกนี่ล่ะแม่ว่า
แม่อ่านเขามันมาเบิดแม่อ่านเจ้าจักหน่อยนะครับ
ได้ได้มันเป็นหยังเด้อลูก
นี่ครับมีสองภูมิมีหลังเนี่ย
มันเป็นหยังมันเฮ็ดยากธรรมดา
ครับครับครับ ไม่เห็นเลยครับกบตัวนั้น
ไปอยู่ไหน
กบตัวใหญ่โอ้ยมัน มันแอบแล้วตอนนี้แต่ปกติมันจะซัดกับกับกับกันเลยครับ ดูก่อนว่ามันจะมีปลาช่อนบืนอีกไหม เราต้องวิ่งตามรถเกี่ยว นะครับไม่ได้วิ่งหรอกก็เดินตามไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้แดดมากเลย ตอนนี้หัวล้านๆของผมมันร้อนแดดแล้ว ฮิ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  อ๋อโอเมียน เฮ้ยหนูหนูน้อยครับ มันน่าจะมีหนูใหญ่ผมว่า ว่าผมก็ไม่อยากเข้าใกล้รถเกี่ยวมากครับมันคายครับ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆครับผม ปลาช่อนมันบืนเยอะอยู่ครับบืนไปบืนมา อ่ะมาดูตรงนี้ดิ มันจะชอบ อู้อู้นี่ไงปลาช่อนเล็กเยอะมากครับแต่ว่า ตัวใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นครับ แล้วเราก็เดินไปเรื่อย เดินหาดูปูดูปลาไป แล้วก็เดินดูรถดูข้าวนะครับว่าข้าวหมดไหมนะครับ เราทำงานแล้วเราก็ต้องดูผลงานเราด้วยนะครับว่า ว่ามันโอเคไหมผลงานเรานะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ร้อนร้อนมากเลยครับ เดินดูทางนี้ดีกว่า หาปู เดินหาดูปูนะครับตรงนี้อู้ปลานิลครับ ตัวบักใหญ่เลยอือหือเราได้เราได้แล้วพี่น้องนี่ครับเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหม อุ้ยอุ้ยมันจะไปไหนไปไหน พี่หายว่ะ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย เอาหยอกปลาเดี๋ยวนี้แหละเอาเอาไป เอา เออ เรียบร้อยครับเรียบร้อย หนึ่งตัวครับกับปลาช่อนนะครับ เดี๋ยว เอาเก็บไว้มันชอบดิ้นอู้ มีเยอะ ปลาช่อนเรามันไม่ค่อยทันหรอก ก็เดินดูไปอู้ช่อนปลาช่อนครับปลาช่อน เดินดูไปเรื่อยครับ ตำรวจไปเรื่อยครับใส่น้ำไป หอยแบบหอยตัวใหญ่จริงๆครับ สะออนหอยน่ะ หอยแต่ละอันนี่โอ้ มัน ดูครับหอย เก็บเก็บไป ย่างแล้วก็ทาซอสบาร์บีคิวแก้มเหล้านะโอ้สุดยอดเลย ผม ผมทำกินแล้วย่างใส่ซอสบาร์บีคิวดูครับไม่เชื่ออร่อย เราก็เดิน หาดูตัวครับ เพราะมันมีบวกข้างหน้าอีกเดี๋ยวเราเดิน ไปดูตามบวกด้วยครับ โอ้รอยปลามันข้ามไปข้ามมาด้วยนะครับเนี่ย เป้าหมายเราก็ หาปูไปด้วยครับ มีไหมเอ่ยแถวนี้ โอ้ ปลาอย่างนี้ ปลาขาวหน่อย โอ้ ตัวหน่อยแล้ววะ เราไปเบิ่งฟังทางนี้กันครับ ว่าปรากฏเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ เราไปเดินตามรถเกี่ยวเราดูหนูด้วย นะครับ ครับ ดูว่าปลามันจะบืนอีกไหม หาดูตามรอยรถเกี่ยวบิดนี่นะครับ มามาดูว่าจะมีหนูไหมครับ เราได้ปลาได้ปูเรามาดูหนูต่อครับ ดูตั๊กแตนครับแตกพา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 กเลยโอ้เยอะมาก ครับ โอ้ดูก่อนดูปลาก่อน มีตัวไหนดิ้นไหม เราจะได้เอาไปปน นะครับมารอดูคลองสุดท้ายนะครับ คลองสุดท้ายตรงนี้ว่ามันจะมีปูไหม เอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดมันจะมีหนูไหม แต่ผมยังไม่เห็นหนูสักตัวเลย นาปังตรงนี้นะครับ นะครับก็เดินสองไปสองมาครับ หา หนูเจหนูเจ ผมจะเห็นมันว่า ฮะ นี่ยังวะ นี่จะชี้ชี้ชี้ โอ้นี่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 โอ้ยบ่บ่เอามันดอกครับตัวน้อยเกิน นี่ตัวเล็กเกินเราปล่อยมัน ให้มันไปกัดข้าวไถนาดีกว่า <laughs> นะครับเสร็จแล้วนะครับนะครับวันนี้ที่หกไร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้ เสียงดังพอแป๊กๆนี่ก็บีบนะครับ เสร็จสักทีนะครับวันนี้รถจมด้วย เดี๋ยวขึ้นครับผมชิวๆครับรถจม ผมจมบ่อยครับ ปีแล้วผมจมจนว่าผมได้เอาแมคโครมาดึงนะครับ รถเกี่ยวจมตั้งสามคันนอนก็ไม่ได้ พายุก็เข้า จนเบอร์ครับ <laughs> รถจมน้ำ โอ้ปานหมดแล้วติวะ รถเกี่ยวก็ข้ามไปนะครับ ดูอหย่างเนาะ เมื่อยัง ก็เกี่ยวไปก็ดูไปด้วยนะครับ โอ้ไปหยับ ไปหยับกับคู่ออกครับ นึกว่ารถเป็นไร ก็จะปิดคลิปไว้แค่นี้แหละครับคงจะได้เท่านี้แหละก็จะเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ บอกสูตรเกี่ยวกับ หอยนะครับหอยปังสดๆหอยพวกหอยจิยิบกี้ นะครับเรามาทาซอส บาร์บีคิวใส่ครับ อร่อยครับเดี๋ยวว่างๆทำให้ดูครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ล้างแผลครับโอ้ ดีอยู่ดีอยู่ดอกกัน ขีดตมเจ้าว่าหลายไว้ต้น โอ้ยล้างซะนี่ล่ะเจ้าก็ทาไปเกี่ยวของพ่อใหญ่บุญเลย นะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังสาดครับ ล้างแผลครับพ่อที่บ้านครับโอ้ยน้ำก็บ่มีครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ที่บ้านนี่ น้ำสีอาบก็บ่มีล้างดากก็บ่มี โอ้เจ้าก็ สาดกันไปครับ สาดกันไปครับซ้ำซ้ำมันกำลัง อันนี้อยู่นี่เอามันออกง่ายๆนี่ครับ นะครับอ่ะ คงจะไม่ดูหรอกนะครับรถ รถเอ่อกำลังล้าง นะครับ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วครับเสร็จงานแล้วเราวันนี้เข้าบ้านได้ นะครับขอบคุณมากครับที่ดูจนคลิปจบครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผม บ๊ายบาย